สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรมครับ ในคลิปนี้ครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับ ว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางผมเองครับ อาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ และค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องทำนายดวงชะตากันนะ ก็อยากจะขอกำลังใจนะครับ ช่วยกันกดถูกใจกดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรม ในการทำคลิปโหราศาสตร์ในเดือนถัดๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับนะ ดาวเจ้าเรือนประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์นะซึ่งดาวศุกร์ในเดือนนี้เนี่ยอยู่ในภพเรือนอรินะ แล้วก็มีดาวต่างๆ นานามากมายเนี่ยมีทั้งมาเลงมีทั้งแบบว่าโยกอะไรต่างๆ นานา ภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตณชั่วโมงนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพอยู่ประมาณนึงนะ แต่ปัญหาสุขภาพตรงนี้จะเป็นลักษณะจุกจิกนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แต่ประการใดนะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับ ปัญหาและอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นอยู่รายล้อมรอบตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรื่องของสุขภาพนะ ไปทำฟันไปแบบมีอาการแพ้นั่นนู่นนี่นิดหน่อยหรืออาจจะต้องเดินทางไปนั่นนู่นนี่อยู่ตลอดเวลาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเองอะไรมากมายนะ เป็นที่มาของการที่แบบอ่อนเพลีย แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับไอสิ่งที่ท่านทำทั้งหมดนะไม่ว่าจะดูแลเรื่องของสุขภาพหรือการซ่อมบ้านอะไรเนี่ยมันจะนำทางชีวิตให้ท่านเนี่ยไปเจอกับสิ่งดีๆอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะ เพราะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับนะ ดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็คือตัวของท่านเองเนี่ยความคิดความอ่านความสามารถและเสน่ห์ของท่านนะมันจะเป็นที่มาที่จะเอาไว้หยิบจับอะไรมันก็จะประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้นะครับในขณะเดียวกันครับดาวศุกร์เนี่ยก็มาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับคำว่าเป็นนิจก็คืออ่อนค่าอ่อนกำลังลงนะพันธุตรงนี้ครับจะหมายถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะของท่านนะอาจจะมีเหตุที่แบบ ขอโทษครับ <coughs> อาจจะมีเหตุบ้านพังนะหลังคารั่วน้ำเลือน้ำรั่วน้ำซึมห้องน้ำเสียอะไรแบบนี้จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะก็เป็นชั่วโมงที่ท่านเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยไปซ่อมแซมมันทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะครับ รวมไปถึงคำว่า พันธุตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงสมาชิกในครัวเรือนนะสมาชิกในครัวเรือนของท่านอาจจะมีปัญหามีการเจ็บป่วยนะหรือมีการแบบว่ามีดราม่า <laughs> มีจิตตกท่านก็ต้องไปดูแลรักษาจิตใจเขาไปดูแลสุขภาพเขาไปเยี่ยมเยียนเขาจนไม่มีเวลาให้กับตัวเองมากมายก็เป็นได้เหมือนกันนะครับและนอกจากนั้นครับคำว่าเจ้าเรือนพันธุตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้นะอย่างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่อยู่ในบ้านนะครับหรือจะพูดถึงเรื่องของยวดยานพาหนะนะก็มีเหตุบางอันมันอาจจะต้องเสียแล้วก็อาจจะต้องซื้อใหม่หรือบางอาจจะต้องแบบว่ารถเสียอาจจะต้องไปซ่อมอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะซึ่งจะทำให้ท่านมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันครับดาวอาทิตย์และก็ดาวศุกร์เนี่ยก็ทำมุมเล็งกับดาวราหูด้วยนะซึ่งดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะครับหรือเจ้าเรือนหน้าที่การงานนะอันนี้จะแบ่งได้หลากหลายกรณีเลยนะครับกรณีแรกนะชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ทำงานอยู่ที่บ้านใช้บ้านไปเป็นที่ทำงานนะแบบไปเปิดร้านค้าเปิดสตูดิโออะไรต่างๆตรงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่มากมายอยู่พอสมควรเหมือนกันคำว่ามากมายอยู่พอสมควรจะเป็นลักษณะปัญหาหลายๆสิ่งเข้ามาจุกจิกเข้าไอเดี๋ยวไอ้นี่พังเดี๋ยวคนใหม่มาเดี๋ยวนั่นนู่นนี่ลูกค้าหายไปขอโทษนะ ซึ่ง มันก็จะก่อเกิดทำให้ท่านรู้สึกปวดหัวรู้สึกแบบไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ทำในบ้านอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับด้วยการที่ดาวอาทิตย์และก็ดาวศุกร์มาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้ตัวท่านจะต้องลุกขึ้นมาแล้วล่ะมันจะต้องบริหารจัดการอะไรสักอย่างแล้วล่ะนะ งานของฉันมันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ตอนนี้ฉันอาจจะต้องยุติแล้วก็ไปทำงานใหม่หรืออาจจะต้องคิดแผนใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะหยุด หยุดสิ่งที่ทำอยู่ไว้สักแป๊บหนึ่งไม่ได้แปลว่ามันเสียหายนะครับ มันเป็นแค่ลักษณะการถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อมาพิจารณาว่าเฮ้ยฉันจะเดินต่อไปในทิศทางไหนดีอะไรแบบนี้นะ อย่าลืมนะว่าดาวศุกร์เองเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี หยุดถอยหลังดูอะไรสักนิดนึงครับ ท่านจะเห็นโอกาสดีๆเข้าสู่ชีวิตของท่าน มันจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตท่านได้อย่างดีเลยนะ เพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม เราโอเคเราไปต่อกันที่เรื่องของหน้าที่การงานกันเลยละกัน ในเมื่อดาวราหูเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วนะครับ ในเดือนนี้ครับต้องบอกว่าทั้งปีเลยดีกว่าตั้งแต่หลังเดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยดาวราหูครับสถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะ จะพูดอย่างนี้ว่าผู้ที่ทำงานประจำเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่อาจจะต้องเจอเรื่องราวที่ต้องหนักๆเหนื่อยๆนะเจอเรื่องราวที่จะเป็นลักษณะแบบ ต้องไปฟาดฟันต้องไปสู้รบต้องไปนั่นนู่นนี่อยู่มากมายนะโดยเฉพาะเดือนนี้ครับนะปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นที่ทำให้ท่านน่ะไม่มีเวลาทำงานเพียงพอเลยก็คือปัญหาเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยคนในบ้านเรือนของท่านอาจจะเจ็บป่วยหรืออาจจะต้องมี ลางานเพื่อไปดูแลรักษาคนที่บ้านหรือไปดูจัดการปัญหาที่บ้านของท่านอะไรแบบนี้มันเลยทำให้เรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันน้อยลงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้ปัญหาของผู้ที่ทำงานประจำนะแต่ในมุมกลับกันครับผู้ที่ทำงานฟรีแลนซ์นะอาชีพอิสระคนที่ทำงานเบื้องหลังนะครับอาชีพที่พูดถึงเรื่องของการกำจัดและการทำลายการดูแลรักษาอย่างหมอแพทย์พยาบาลนะ ในกลุ่มอาชีพตรงนี้กลับมีความเฮงมีความปังมากเป็นพิเศษนะครับนะดังนั้นครับเพราะว่าดาวราหูเองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคด้วยนะการงานมันก็ได้รับการสนับสนุนอะไรอีกหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเดือนนี้ครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและปัตตานีซึ่งคำว่าปัตตานีตรงนี้เนี่ยจะโฟกัสความหมายไปที่กลุ่มผู้ที่ติดต่อประสานงานด้านต่างๆนะดาวอังคารทำมุมโยกกับดาวราหูครับท่านจะมีโอกาสได้สนับสนุนทางด้านการเงินแบบเต็มๆแบบแรงๆนะจากกลุ่มลูกค้าจากกลุ่มหุ้นส่วนนะหรือท่านไปเจรจาติดต่อขอความช่วยเหลืออะไรนะมันก็จะได้เงินในส่วนนั้นกลับคืนมานะกลับมาใช้นะครับแต่ต้องอาศัยความกล้าหาญสักนิดนึงอย่าปล่อยวางอย่าละเลยนะเพราะมันเป็นเงินในส่วนที่ท่านควรจะได้ท่านควรจะต้องมีความรวบรวมความกล้าในการไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะพูดถึงผู้ที่ทำธุรกิจของตัวเองไปด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ว่างงานหรือกำลังหางานใหม่ๆอยู่นะเราไปดูกันที่ดาวพุธครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะครับซึ่งคำว่าปุตตะในหัวข้อนี้เนี่ยจะสามารถพูดถึงงานใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตได้ด้วยนะแทบตลอดทั้งเดือนนะครับดาวพุธสถิตอยู่ที่ภพเรือนปัตตนินะนั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะมีคนเชื้อเชิญนะชักชวนท่านนะไปร่วมงานก็เป็นได้อยู่เหมือนกันและงานที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นงานที่เรียกว่าดีเลยทีเดียวนะครับผม ดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของท่านเนี่ยก็ไปสมทบนะหลังวันที่ 14 พฤศจิกายนนะแต่เป็นประนะไองานตัวที่ถูกเชื้อเชิญไปทำตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงความสามารถอาจจะไม่ตรงโจทย์ที่ท่านต้องการสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับเมื่อเราศึกษาดีๆเมื่อทำความเข้าใจกับมันดีๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดความสำเร็จต่างๆอีกมากมายเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตท่านนะงานตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาความรู้ความสามารถของท่านแต่มันเกิดขึ้นจากเสน่ห์ของท่านเสน่ห์คำพูดเสน่ห์การวางตัวนะเพราะเมื่อดาวพุธและดาวศุกร์เนี่ยมาเจอกันคู่นี้เป็นคู่ธาตุน้ำครับเป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์นะหากผู้ที่ว่างงานครับโปรยเสน่ห์ไว้เยอะๆท่านจะได้งานเพราะเสน่ห์ของท่านแต่จะได้ตรงโจทย์ตรงใจหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังวันที่ 27 พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนมรณะและก็ไปเจอกับดาวพระเกตด้วยนะหากท่านรอไปถึงหลังวันที่ 27 เนี่ยงานที่ท่านจะเข้ามาได้เนี่ยจะเป็นลักษณะงานมรดกนะงานมรดกมีหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นมรดกจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทำธุรกิจนั่นนู่นนี่แล้วไม่ทำต่อแล้วเราส่งมอบให้ท่านก็เป็นได้นะครับหรือจะเป็นลักษณะใครสักคนนึงเนี่ยมีข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยแล้วเขาไม่ได้ใช้แล้วเอามาส่งต่อให้ท่านนะแล้วท่านก็เอาอุปกรณ์พวกนั้นเอาไปทำมาหากินนะเอาไปผลิตอาชีพให้กับตัวเองก็สร้างเสริมชีวิตให้ตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพกันเลยนะอยากจะเน้นย้ำครับว่า หากจะเป็นลักษณะการหางานประจำเนี่ยอาจจะไม่ work สักเท่าไหร่แต่หากเป็นงานอิสระงาน job เสริมงานอะไรเนี่ยกลับเป็นงานที่สร้างกำลังทรัพย์เข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างมากนะชาวลัคนาราศีพฤษภดังนั้นหากเกิดว่ารอถึงวันที่27คุณได้อะไรเข้ามาดีๆหมายความว่าได้มรดกการงานดีๆเข้ามาแล้วพิจารณาทำเนี่ยมันก่อเกิดเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ ฝากไว้นะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับโอเคเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกันนะไปดูกันที่ภพเรือนกดุมภะครับหรือภพเรือนการทรัพย์สินการเงินของท่านนะ มีดาวอังคารสถิตอยู่ครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและปัตตนินะเราไปโฟกัสกันที่คำว่าเจ้าดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก่อนนั่นหมายความว่าในเดือนนี้ครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนชาวลัคนาราศีพฤษภมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมนั่นนู่นนี่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการต้องไปแสดงความรับผิดชอบนั่นนู่นนี่นะครับมีข้าวของเสียหายก็ต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในจุดนี้อยู่ประมาณนึงนะทีนี้ครับเรามาโฟกัสกันที่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิครับในจุดนี้ครับท่านก็มีโอกาสที่จะต้องเสียเงินนะหรือการสนับสนุนทางด้านการเงินเนี่ยช่วยเหลือนะช่วยเหลือปัตตานีก็คือช่วยเหลือคู่รักคู่ครองของท่านหรือช่วยเหลือคนที่เข้ามาติดต่อประสานงานใดๆก็เป็นไปได้นะครับแต่ในกรณีนี้ครับในกรณีจะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีไม่ใช่ว่าท่านเสียอย่างเดียวท่านก็มีโอกาสจะได้จากเขาด้วยก็เป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันซะมากกว่านะครับผมอย่างน้อยเนี่ยมันมีเรื่องเหตุของการเสียเงินนะแต่มันก็ยังได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินอยู่ดีนะครับผมอีกจุดหนึ่งครับเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภครับไอ้เงินที่มาจากรายได้หลักเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปหรืออาจจะไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่แต่เงินที่มาจากรายได้เสริมอันนี้ต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าไอ้ประเภทจ็อบเสริมงานสีเทางานเบื้องหลังต่างๆกลุ่มนี้เนี่ยจะแบบเป็นกลุ่มที่แบบว่าประเคนการเงินให้ตัวท่านได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูหลังวันที่ 16 พฤศจิกายนกันสักนิดนึงนะครับโอเคเราไปดูกันที่ดาวพุธสักนิดนึงนะในช่วงแทบจะทั้งเดือนนะครับดาวพุธเนี่ยไปอยู่ที่ภพเรือนปัตตนินะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับมันจะมีเรื่องของคู่รักคู่ครองนะมาเป็นเงื่อนไขพิเศษที่จะคอยดูแลคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันนะเขาก็สนับสนุนเราเราก็สนับสนุนเขานะครับแต่หลังวันที่ 27 ครับนะดาวพุธเนี่ยเขาโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะมันมีเหตุที่ท่านจะต้องมีเรื่องของ ทั้งได้เงินด่วนๆแล้วก็เสียเงินด่วนๆอยู่เหมือนกันนะครับเป็นมันกำลังจะเป็นอะไรที่แบบเสียเงินอย่างหนึ่งสมมุติว่าเสียเงินเดินทางไปงานศพนะพอหลังจากงานศพอ้าวมีเรื่องของมรดกเข้ามาสู่ตัวท่านอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือท่านจะเจอลักษณะการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหันนะอย่างเช่นเข้าของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้จากเดิมที่เรามีอยู่มันพังมันเสียหายแล้วท่านก็ไปได้รับอุปกรณ์อันอื่นอันใหม่มาทดแทนแต่ว่ามันดีกว่าไอ้ของเราที่มีอยู่นี่สิมันก็จะเป็นเครื่องผลิตการเงินให้กับตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาลนะดังนั้นมันจะต้องมีลักษณะเสียอย่างหนึ่งและก็ได้อีกอย่างหนึ่งเข้ามาทดแทนซึ่งมันดีกว่าและมันสูงกว่าเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ โอเคครับเราไปต่อกันเรื่องของความรักนะ ความรักความรักเจ้าค่ะ <laughs> ร้องไม่พอยังจะร้องอีก ดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนความรักนะแล้วก็ในเดือนตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยดาวอังคารเข้าไปสถิตที่ภพเรือนการเงินนะก็เป็นไปได้ว่า เกี่ยวกับเรื่องของคู่รักคู่ครองของท่านครับจะเป็นชั่วโมงที่ท่านจะต้องมาคุยกันเรื่องของการเงินเยอะมากมายเป็นพิเศษนะมันมีหลายอย่างครับเสียหายท่านก็ต้องคุยกันเรื่องของที่จะเอาเงินที่เกิดขึ้นไปซ่อมแซมใน ความเสียหายตรงนั้นนะครับ ในเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือการเรื่องที่มันจะหวานลึกซึ้งกันอ่ะมันไม่ชัดเจนนะมันไม่ออกว่าเอ้ยว่าจะทะเลาะกันอาจจะมีปากเสียงอาจจะมีถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเท่านั้นเองแต่มันไม่ใช่แบบว่าทะเลาะกันถึงขั้นต้องเลิกกันนะครับแต่มันจะเป็นลักษณะการพูดคุยกันแบบแรงๆเพื่อกำลังจะวางแผนทิศทางทางด้านการเงินที่ดีกว่าก็เป็นไปได้นะครับหลังวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับดาวความรักของท่านเนี่ยไปทับลัคนานะซึ่งที่ลัคนาของท่านครับมีดาวมฤตยูอยู่และการที่ดาวอังคารถอยหลังครั้งนี้ครับได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคด้วยนะในจุดนี้ครับท่านก็จะได้รับรู้ถึงข้อมูลนะข้อมูลลับๆเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักคู่ครองของท่านนะแต่ข้อมูลลับๆตรงนี้มันกลับเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่เสียหายนะครับเพราะว่ามันทำให้จะเขาเรียกว่าจะสามารถยกระดับมาตรฐานชีวิตรักชีวิตคู่ของท่านเนี่ยให้มันสูงขึ้นให้มันโตขึ้นไปอีกแบบนึงนะ และอีกในมุมนึงเนี่ยเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะคู่รักคู่ครองของท่านอาจจะชักชวนท่านไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือเปลี่ยนวิถีเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตความรักแบบใหม่ก็ได้จากเดิมเราเคยแสดงความรักกันแบบนี้เราลองไป หาอะไร เสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเรื่องของความรักดูแล้วมันจะเกิดเรื่องของรสนิยมใหม่ๆเรื่องของความชอบใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องความรักซึ่งทั้งนั้นทั้งนี้ครับดาวอังคารมันได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนะไอกิจกรรมใหม่ๆที่คู่รักคู่ครองของท่านสรรหามาให้เนี่ยมันจะเป็นการยกระดับมาตรฐานชีวิตรักคู่ครองของท่านเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะการถูกใจเรื่องของเสน่ห์การถูกใจเรื่องของเรื่องบนเตียงเนี่ยมันจะมีแบบแรงดึงดูดมีความแบบ กระตือรือร้นเอาใจใส่อยู่ประมาณนึงและนอกจากนั้นครับพอเรื่องแบบนี้มันดีขึ้นไอการบริหารจัดการเรื่องของเศรษฐกิจในบ้านในครัวเรือน ระหว่างคู่รักคู่ครองมันก็จะดีขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นกันนะครับผม อันนี้ฝากไว้ด้วยนะอย่างน้อยครับให้ทดลองเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตดูบ้างนะไปเที่ยวไปลองทำแบบนั้นแบบนี้ไปใช้กิจกรรมแบบนี้ร่วมกันนะไปซื้อเกมมาเล่นร่วมกันหรือไปท่องเที่ยวร่วมกันมันเจออะไรแปลกๆใหม่ๆมันจะพัฒนาวิถีชีวิตความรักของท่านไปในทางที่ดีเป็นอย่างมากนะครับ โอเคเราไปดูเรื่องของคนโสดกันนะคนโสดเราไปดูที่ดาวอะไรล่ะจ๊ะเราไปดูที่ดาวพุธจ้าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยซึ่งตลอดทั้งเดือนเนี่ยดาวพุธเนี่ยเขาสถิตอยู่ที่ภพเรือนความรักเป็นไปได้ว่าในชั่วโมงนี้ครับ ตั้งแต่เดือน ปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย ถึงเดือนพฤศจิกายน ขอโทษครับ ถึงเดือนพฤศจิกายน ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ตัวท่านเนี่ยมีเสน่ห์ความแอปพิวเนี่ยสูงมาก โดยเฉพาะเรื่องของเสน่ห์ทางเพศนะ เสน่ห์คำพูดคำจาเอ่ย เสน่ห์การวางตัวของท่านเอ่ยมันแรง มันจะเป็นแบบเหตุที่แบบเป็นแรงดึงดูดนะ ดึงใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะ เมื่อดาวใครสักคนหนึ่งมาอยู่ในดาวเรือนของความรักนั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสพบรักแท้รักที่ดีก็เป็นได้เหมือนกันนะครับผม แต่ท่านจะสละโสดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับท่านนะ ความรักครั้งนี้ครับนะ มันเกิดมาจากตัวท่านเองเลยแหละที่แบบรู้สึกแบบ เหนื่อยๆเพลียๆหรืออะไรต้องการหาใครสักคนเข้ามาดูแลนะ ตัวท่านก็จะเจอใครสักคนเข้ามาดูแลเช่นเดียวกันนะครับ มีแนวโน้มว่าคนที่ท่านกำลังจะได้เจอนะค่อนข้างจะอายุอ่อนกว่าด้วยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ คู่รักคู่ครองที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับโอเคภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภก็ประมาณนี้นะโอเคครับและก่อนจากกันไปนะครับด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมครับเกิดมามีดวงเป็นจัตุสดายก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับก็อยากจะขออวยพรให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภครับให้ท่านเนี่ย นำบุญกุศลที่ท่านได้ เคยทำมาปฏิบัติมาเนี่ยจงแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะและดึงดูดสิ่งดีๆความเป็นมงคลต่างๆเข้าสู่ชีวิตท่านนะครับให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะโอเคครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ สวัสดีครับ